เปิดโพสต์คุณแม่เนยเจมส์พิกเลตหลังลูกสาวโดนด่าไล่ไปตาย ถึงขั้นต้องออกมาตัดพ้อเลยทีเดียวละค่ะทำไมเราสามคนถึงดูน่ารังเกียจสำหรับคนอื่นเสมอเลยนะสำหรับสาวสุดสวยของบ้านอิมราพรของคู่แฝดอย่างเนยวรัฐา แจมชรัฐาและพิกเลตชาราดาที่จู่ๆก็โดนชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด่าหยาบคายว่าอีเออีจุดจุดจุดสามพี่น้องพวกมึงไปตายไปอยู่ไปก็รกโลก ไปตกนรกอีกคนบาป อีดอกเกลียดพวกมึงสามคนสงสารแม่ ลูกมันบ้าผู้ชายมันไปบวชมันอดทนไม่ได้เชิญทรมานต่อไปก็แล้วกัน อย่ามาแกล้งแฟนผมอีกหน้าเก่าอย่างพวกมึงสามตัวโคตรทุเรศอีหน้าผีกูไม่รู้หรอกว่ากูคือใครเหนื่อยโมโหไปสิสามพี่น้องเนยแจมพิกเลตสุดงงถูกชาวเน็ตด่ายับ ซ้ำยังไล่ไปตายเรื่องนี้บอกเลยค่ะว่าหัวอกคนเป็นแม่เองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจที่ลูกสาวนั้นถูกด่า ทั้งที่ไม่ได้ทำผิดอะไรออกมาจึงออกมาปกป้องลูกทันที โดยคุณแม่เจี๊ยบวราพรก็ได้ออกมาเผยภาพกับลูกสาวทั้ง 3 คนพร้อมระบุข้อความว่า ลูกเราอาจจะไม่ได้สวยน่ารักสำหรับทุกคน แต่สวยน่ารักที่สุดสำหรับแม่ พร้อมติดแฮชแท็กรักลูกนะแนบท้าย